มาแล้วค่ะเมนูแสนอร่อยที่ใครๆหลายคนยังไม่เคยทำกินนะคะ เมนูนี้ทำจากกล้วยสุกค่ะ
เตรียมกล้วยมานะคะ กล้วยสุกงอมๆนะคะ อันนี้เราจะใช้ประมาณ7ลูกนะคะ กล้วยสุกงอมๆค่ะ หลังจากเราได้กล้วยมาแล้วนะคะ กล้วยเราใช้ทั้งหมด7ลูก เอาเปลือกออกค่ะ อันนี้กล้วยงอมๆนี้จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะหวานตามธรรมชาติ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ กล้วยนะคะ หลังจากเราปอกเสร็จแล้ว หั่นกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็จะหั่นได้ประมาณนี้นะคะ กล้วย7ลูก ต่อไปเตรียมโถปั่นมานะคะ กล้วยที่หั่นเอาไว้ใส่โถปั่นลงไปค่ะ ต่อไปน้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่าได้ใส่ลงไป2แก้ว ใส่ลงในกระทะเลยค่ะ ต่อไปน้ำตาลทรายเตรียมน้ำตาลทรายมานะคะ น้ำตาลทรายนี่ใช้ช้อนเป็นวิตวง ตวงทั้งหมด5ช้อน น้ำตาลทราย5ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพราะกล้วยเราหวานอยู่แล้ว ต่อไปผงวุ้น ใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ ผงวุ้นนี่ใส่ลงไปช้อนอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปช้อนครึ่งค่ะ ช้อนครึ่งประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ วุ้นน้ำตาลทรายกล้วย หอมมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่สี เราจะใส่สีชมพูลงไปเล็กน้อย เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่เยอะสีมันจะเข้มเกินไปนะคะ ถ้าใครไม่มีสีชมพูจะใส่สีแดงก็ได้ หรือใส่สีเขียวก็ได้แล้วแต่ชอบ ถ้าใครมีน้ำใบเตยจะใส่น้ำใบเตยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ขนมเราก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเตรียมกะทิมา1ขวดนะคะ กะทิเราใช้ขนาด 250 ml แบบนี้นะคะ กะทิ1ขวดแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีขวดก็เป็นกล่องก็ได้นะคะ ใส่กะทิลงไป1ขวดค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือนี่ใส่ลงไป1ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมถ้วยมา1ใบ เตรียมแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดนี่เตรียมมา2ช้อนแบบนี้นะคะ2ช้อนแบบนี้ ถ้าตวงก็2ช้อน ถ้าใครไม่มี ถ้าใครจะชั่งก็20กรัมนะคะ แป้งข้าวโพดเตรียมมาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในถ้วยแป้งข้าวโพด เราจะคนแป้งข้าวโพดให้ละลายค่ะ แป้งข้าวโพดประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนำขนมมาตั้งไฟค่ะ ไฟนี่ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรง คอยกวนอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ากล้วยเรามันข้น ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวจะทำให้ ขนมเราไหม้ก้นนะคะ ด้านข้างก็ต้องคอยปาดเป็นระยะระยะ ไม่ให้ข้างกระทะมันไหม้นะคะ พอขนมเริ่มเดือดแบบนี้กวนต่อไปอีก5 นาทีนะคะ กวนให้วุ้นละลาย ถ้าวุ้นไม่ละลายเดี๋ยวขนมเราจะไม่มันจะไม่แข็งตัวนะคะ หลังจากที่เราคนมาได้ประมาณ5 นาทีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำไว้นะคะ เทแป้งข้าวโพดใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็รีบคนนะคะ คนให้แป้งข้าวโพดหนืดสุก ยิ่งคนไปยิ่งหอมนะคะ ต่อไปเตรียมนมจืดมานะคะ นมกล่องขนาด 250 ml แต่เราจะใช้แค่ครึ่งกล่องพอนะคะ เน้นนะคะว่าเป็นนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เราจะใส่นมจืดลงไปนะคะนมจืดเราจะใส่ไปครึ่งกล่องนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ ครึ่งกล่องพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ คนนมให้เข้ากับส่วนผสมทั้งหมด ขนมเราก็จะหอมนะคะ หอมทั้งกะทิหอมทั้งนม หลังจากคนส่วนผสมนมเข้ากันนี้เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมถาดมาค่ะ จะเป็นถาดแก้วก็ได้ถาดอลูมิเนียมก็ได้ เทขนมใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะปล่อยขนมทิ้งขนมไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ขนมเราแข็งแล้วนะคะมือกดๆดูนี่แข็งแบบนี้แล้วค่ะ หลังจากขนมเราแข็งแบบนี้นะคะ ตัดค่ะ ตัดขนมเป็นชิ้นๆ เราจะแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ขนาดชิ้นนี่แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่บ้านใครมีถาดขนาดไหนนะคะ ขนาดชิ้นเราก็หั่นแตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะหั่น ชิ้นเท่าไหนก็ได้ หลังจากเราตัดขนมเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วมะพร้าวขูดนะคะมะพร้าวขูดขาวที่เราเตรียมมาไว้นะคะโรยหน้าค่ะ โรยหน้าขนมเลย โรยตามชอบเลยนะคะ
หลังจากนั้นเราก็เอามาจัดใส่จานโชว์สวยๆแบบนี้ค่ะ เมนูนี้มันทำแล้วอร่อยนุ่มนะคะ ปกติเราเคยกินขนมกล้วย แต่แป้งข้าวเจ้ามันจะแข็งนิดนึง อันนี้นะคะ เย็นแล้วทิ้งไว้ข้ามคืนก็ยังนุ่มเหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพิ่มคุณค่าอาหารโดยการใส่นมลงไปด้วย ดูคลิปนี้แล้วลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ด้วยค่ะ